โอเค ก็สวัสดีครับที่ผมมีเกม Roblox แบบชื่อว่า Our Survival L ดับ นี่ โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ มีไฟไฟด้วย เอา อะไรวะ ดีๆต้อนรับ ได้ ดีๆต้อนรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คืออะไร อ๋อ วิ่ง วิ่ง โอเค นี่มีเซิร์ฟเวอร์มีกี่คนเนี่ย ขอเปิดเสียงเอาดังก่อน เหลือ เฮ้ย อู้ อ้าวทำไม อ้าวมันอัปเดตเหรอวะเฮ้ย ไม่เห็นมีเสียงเลย อ่ะไอ้นี่ดันหน้าผมแล้วครับ แป๊บนึงนะ เหมือนว่ามีอะไรบางอย่าง อันนี้ยังดาวน์โหลดครับ นี่เน็ตช้าเฉยๆผมผมเล่นได้อยู่ ผมเล่นได้อยู่ แต่เน็ตช้า เฮ้ย เสียงคน นี่คือ ที่จอดรถ แล้วก็เน็ตช้าซะด้วย ทำไมพวกนี้มันต้องอยู่ตรงนี้ด้วย นี่คืออะไร เอ๊ะ เดี๋ยว เอาไม่ได้เหรอ เอา ทำไมผมมันไม่ได้อ่ะ โอเคได้ละ โอ้ ห้องที่หนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยว ได้สองอันแล้วใช่ไหม มันเสียงว่าอยู่ตรงนี้อ่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห โคตรหลอนเลย โคตรหลอน ไม่ ไม่หลอนจังวะ เอ๊ะ มาแล้ว อุ้ยอุ้ย เชะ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  ตัวอะไรวะ อุ้ย เฮ้ย ตีเราด้วย โห ตี damage แรงมาก เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ทางออกเหรอ โอ้ย นี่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 อุ้ย ครึ่งครึ่งครึ่งว่ะ เชะเชะ โชคนี้ก็เกือบตาย ไปห้องยามก่อนห้องยามห้องยาม เกือบตาย เราอะ ดูดูกล้องดิ กล้องโอ้ย โอ้ <laughs> เฮ้ยแยกพี่จีก็มาให้ได้ดิเจ้าแมวโง่ อุ้ยมันชื่อว่าอะไรเนี่ย ใครจำชื่อได้บ้างมันคือตัวอะไร โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้แหลก แอบตรงนี้แหละ โอ้ยผ่าน ตามอยู่ว่ะโอ้ยตามอยู่ตามอยู่ว่ะ ไปไปไปตรงนี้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  เฮ้ย มันคืออะไรวะ โอ้ ทำไมเฮ้ยอันนี้ปีนได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันมันไม่ได้อะ เขาปีนไม่ได้อะ ไป โอ้ยไฟไม่ติดว่ะ โอ้อันนี้โอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  แม่งเมื่อกี้มีการหลอน มีไฟเปิดอะ เฮ้ย ทีวียังอยู่ปะ เปิดเสียง เฮ้ย เมื่อกี้ที่มันมีเสียงไม่ใช่เหรอวะอันนี้มันอัปเดตแบบ ดับเลยครั้งนี้ดับเลยมันคือตัวอะไรวะไอตัว เฮ้ย เดี๋ยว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  ลองไปดูก่อนดิเอาว่ามันอยู่ปะ โอ้ยอยู่ตรงข้างหลังฆ่าเบคอน อู้ย ฆ่าเบคอนว่ะโอ้ยไม่ใช่ฉันนี่ไอ้นี่หนักเมด ตีแล้วโคตรแรงโอ้ยวิ่งเร็วด้วยตัวเนี้ยเป็น เป็นเป็นแมวมนุษย์แมวมนุษย์เออแมวมนุษย์ผิวแมวมนุษย์มันต้องเรียกว่าแมวมนุษย์ และรู้ลักษณะของมันแล้วโคตรเหมือนมนุษย์เลย มันไม่ใช่แมวดำมันต้องเรียกว่าแมวมนุษย์ดำใช่เพราะมันคือแมวมนุษย์ดำไง กระดูกระดูกก็ดูตัวมันดิโคตรเหมือนเลย สงสัยเขาจะ จะยิ้มสดใสแบบให้ ให้พวกคนหลอนเปล่าวะ ยิ้มใช่ไหมตัวโคตรสูงเลย นี่ก็เท่าเท่ารถมากอะเท่ารถมากเลยเอาเดินปีนได้ไงอะอ๋อ ไอตรงนี้ปีนได้ด้วย อันนี้คืออะไรวะมันกระโดดอุ้ยอันนี้ได้ก็อันนี้ได้ เพจต้องบอกเลย ว่าได้จริง คือทำไมมันหลอนจังวะ ไฟก็เปิดแล้วก็ทำไมยัง อืม เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะเก็บได้ปะเก็บไม่ได้ด้วย จะบอกว่าไอ้ตัวนี้ มันอยู่สักประมาณสอง สองนาทีแล้วเนี่ย เอ๊ะเจ็ดนาทีแล้ว นี่จะปีนให้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ แป๊บเดียวก็ได้ละอ้าวไม่ได้ว่ะ ปีนให้ได้โอ้โห อ่ะช่วยกันปีนลงช่วยกันปีน มันปีนไม่ได้ อะไรวะ แค่มันปีนไม่ได้ ไปต่อไปต่อ ไปต่อดิอุ้ยอุ้ย อ้อ โห โอ้มันเดินตามเรามา เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยร้อน เมื่อกี้เมื่อกี้ขนลุกขนลุกเมื่อกี้ขนลุก เมื่อกี้ขนลุก ที่ขนลุกว่ะ รถทานสีเทาเว้ย คนเขาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วเกินนะฮะ สงสัยเขาจะชอบ ละ กล้องที่หนึ่ง <laughs> เฮ้ย ได้เปล่าอ๋อได้สองอันช่างเถอะ กล้องที่หนึ่งไม่มีอะไรมากเอ้า กล้องที่หนึ่งมีอะไรไม่มีอะไรมากแค่ห้องนี้เองกล้องที่สองโอ้โหไอแมวดำ กล้องที่สองมีแมวดำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิด อ้าวโอเค เดี๋ยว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  นี่ทำไมเน็ตช้าจังเลยวะ โอเค จบแค่นี้แหละกด subscribe ด้วย หรือกดไลค์ แค่นี้แหละ โอ้แป๊บหนึ่งนะ ไอแมวดำมันดักรอเปล่า เฮ้ยไอแมวดำนี่ก็อะไรของแมวดำโอ้โอเคแมวดำ <laughs> คนหน้า ดูหน้าไอเบคอนอะไรไอแมวดำฮะทำเก่งโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเออเออ แค่นี้แหละครับ